ครับก็มาต่อกันใน เนื้อหาการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรนะครับการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นการหมุนเวียนสองแบบนะครับก็คือการหมุนเวียนที่ผิวน้ำนะครับผิวน้ำ ผิวน้ำในมหาสมุทรนะครับบริเวณผิวน้ำและก็มีการหมุนเวียนของ น้ำภายใต้นะครับภายใต้มหาสมุทรนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะนะครับ โดยน้ำที่เกิดการเคลื่อนที่ในมหาสมุทรเนี่ยจะเรียกว่ากระแสน้ำนะครับกระแสน้ำนั่นเอง current นะครับ โดย อาจจะแบ่งเป็นการหมุนเวียนที่น้ำบริเวณผิวหน้ามหาสมุทรกับใต้ผิวมหาสมุทรนะครับ มาดูที่ผิวหน้ามหาสมุทรกันเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกข้อมูลนะครับว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยนะครับมีเรือบรรทุกสินค้าชนิดหนึ่งนะครับมีขนาดใหญ่มากบรรทุก สินค้านะครับที่ส่งขายนะครับใน ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ จำนวนมากเลยนะครับ โดย อาจจะนำโดยที่เรือลำนี้นะครับจะนำสินค้าจากประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับไปยังเมือง แอตแลนตานะครับของสหรัฐอเมริกานะครับได้ประสบกับคลื่นลมนะครับรุนแรงนะครับเนื่องจากพายุขนาดใหญ่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็คือเป็นมหาสมุทรที่ กั้นระหว่างเอเชียกับ อเมริกาเนาะนะครับ ก็ทำให้นะครับตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆที่บรรจุสินค้าเนี่ยนะครับ ตกนะครับจมลงสู่มหาสมุทรแล้วก็ทำให้สินค้าที่มันเป็นเหมือนพวกโฟมพวกอะไรที่มันลอยน้ำได้นะครับที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเนี่ยครับมันก็จะลอยเกลื่อนเต็มท้องมหาสมุทรบริเวณนั้นเลยนะครับพบว่านะครับ สินค้าชนิดหนึ่งก็คือรองเท้ากีฬานะครับจำนวนมากเลยนะครับ หลุดออกจากตู้คอนเทนเนอร์ออกมานะครับ แล้วก็เกิดการลอยนะครับลอยเข้าไปติดในชายฝั่งนะครับมีลักษณะเป็นดังนี้นะครับเห็นไหม เรือล่มนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับจากนั้นนะครับตู้คอนเทนเนอร์มันเปิดออกแล้วก็ทำให้พวก รองเท้านะครับรองเท้าซึ่งมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเนาะนะครับมันก็จะลอยอยู่เหนือน้ำนะครับเวลาผ่านไปนะครับพบพบว่ารองเท้าเนี่ยนะครับเคลื่อนที่นะครับไปติดอยู่บริเวณชายฝั่งตามบริเวณประเทศแคนาดานะครับรัฐวอชิงตันนะครับรัฐออริกอนอะไรพวกนี้นะครับแถว阿拉สกาก็มีนะครับ ก็เคลื่อนตัวไปนะครับไปติดอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คือนะครับรองเท้าอันเดียวกันได้แหละนะครับมันมีลอยไปติดที่เกาะฮาวายด้วยนะครับเกาะฮาวายด้วยนะครับมันไม่ได้ไหลมาแล้วติดอยู่ที่ ชายฝั่งทั้งหมดนะครับแสดงว่านะครับมันมีน้ำเนี่ยนะครับมันมีการเคลื่อนตัวแบบเป็นเป็น pattern ของมันนะครับก็คือเคลื่อนตัว จาก บริเวณอันนี้น่าจะบริเวณลัติจูดประมาณประมาณสามสิบองศาอะไรประมาณนี้นะครับเคลื่อนตัวมากระทบกับชายฝั่งแล้วมันไม่ได้ติดอยู่ที่ชายฝั่งเลยมันไม่ได้หยุดอยู่ที่ชายฝั่งนะครับกระแสน้ำยังเคลื่อนที่เลียบชายฝั่งลงมาลัติจูดที่ศูนย์องศานะครับอันนี้เห็นไหมประมาณสามสิบนะครับอันนี้อยู่ระหว่างสามสิบกับหกสิบเนาะนะครับบริเวณนี้ ตู้คอนเทนเนอร์ล่มเนี่ยนะครับ เมื่อมันไหลมายังชายฝั่งแล้วมันยังเลียบชายฝั่งนะครับจากลัติจูดสามสิบลงมาที่ศูนย์ ลัติจูดที่ศูนย์องศาก็คือเส้นศูนย์สูตรนั่นเองนะครับบริเวณนี้นะครับและน้ำก็เกิดการไหลย้อนกลับนะครับอันนี้เคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปตะวันออกนะตรงนี้นะครับด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะนะครับ ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับทีแรกเรือล่มนะครับน้ำเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกนะครับไปทิศตะวันออกไปเจอกับชายฝั่งก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ลงนะครับน้ำเนี่ยเคลื่อนที่ น้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ เลียบชายฝั่งนะครับของทวีปอเมริกาเนี่ยลงมามันก็พัดเอาพวก รองเท้าเนี่ยลงมาด้วยนะครับจากนั้นพอพัดจากลัติจูดสูงนะครับหกสิบ สามสิบลงมาจนถึงเส้นศูนย์สูตรนะครับมาจนถึงเส้นศูนย์สูตรพบว่าน้ำเนี่ยนะครับเกิดการไหลวกกลับไปจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกนะครับเห็นไหมนะครับเส้นนี้จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับพอน้ำเคลื่อนตัวลงมาถึงเส้นศูนย์สูตรแล้วนะครับมันกลับเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับแบบนี้ นะทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกทำให้นะครับรองเท้าเนี่ยไปติดอยู่ที่เกาะฮาวายได้นะครับเพราะว่ามันมีการไหลจากชายจากชายฝั่งนะครับทางทิศตะวันออก ไปยังทิศตะวันตกนั่นเองก็คือเคลื่อนตัวไปทาง ไปทางทวีปเอเชียนั่นเองนะครับ นี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่นะครับมันมีการเคลื่อนที่ เป็น pattern ของเขานะครับโดยมาดูนะครับเรามาดูว่ามันมีการเคลื่อนที่ในลักษณะยังไงและเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากปัจจัยใดทำไมถึงทำให้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ โดยมีลักษณะเป็นดังที่ครูอธิบายไปเนี่ยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน เปลี่ยนอันนะครับมาตรงนี้นะครับ โดยนะครับ เราพิจารณานะครับจากแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับเราเอาความรู้ที่เราเรียนมานะครับจากไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับลมค้านะครับที่เกิดบริเวณ Hadley cell ลมค้าคืออะไรลมค้าก็คือลมที่พัดจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนั่นเองนะครับอันนี้คือโลกของเรานะครับ ลมค้าจะเกิดบริเวณ Hadley cell นะครับ Hadley cell ก็คือบริเวณ สามสิบถึงศูนย์องศานั่นเองเนาะนะครับที่เราเรียนมา นะครับบริเวณนี้นะครับ อันนี้ Hadley cell ตรงกลางก็คือ Ferrel cell เนาะด้านบนสุดคือ polar cell นะครับ polar cell โดย Hadley cell บนบริเวณนี้นะครับมันจะเกิดการ พัดของ ลมตะวันออกนะครับหรือว่าลมค้านั่นเองเขาเรียกว่าลมค้าเนาะนะครับลมตะวันออกเนี่ยเรียกว่าลมค้าทางใต้ก็เช่นกันเนาะนะครับ Hadley cell ทางใต้ก็จะพัดจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเช่นกันพัดแบบนี้นะครับ พัดแบบนี้ พัดแบบนี้อันนี้คือลมค้าที่มันพัดเฉียงแบบนี้เนื่องจากแรงคอริออลิสนั่นเองนะครับแรงที่เกิดจากการหมุนรอบตัวของโลกนะครับ ทำให้มันเกิดการเบี่ยงนะครับออกจากทิศทางลมเดิมนะครับเบี่ยงไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับพัดมาจากด้านบนนะครับพัดมาจากขั้วโลกแต่ว่าเกิดการเบี่ยงนะครับไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อลมมันพัดมาทิศทางนี้มันก็จะส่งผลทำให้นะครับกระแสน้ำเนี่ยนะครับไหลไปทางทิศใต้นะครับอ่าไม่ใช่ทางทิศใต้ไหลไปทางทิศตะวันตกนะครับดูหัวลูกศรสิใช่ไหมมันมุ่งมาทางทิศตะวันตกทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นกระแสน้ำบริเวณเส้นศูนย์สูตรตรงนี้นะครับ กระแสน้ำบริเวณเส้นศูนย์สูตรตรงนี้นะครับมันจะพัดจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเสมอนะครับเนี่ยกระแสน้ำบริเวณนี้มันจะพัดมาทางนี้นะครับ กระแสน้ำบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านขั้วโลกเหนือนะครับหรือขั้วโลกใต้นะครับ น้ำมันจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก นะครับ นี้เกิดเนื่องจากลมค้าหรือว่าลมตะวันออกนั่นเองนะครับทำให้น้ำบริเวณน้ำผิวหน้ามหาสมุทรบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับพัดจากทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกครับ มันก็จะได้นะครับลักษณะของการหมุนเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรนะครับเนี่ยตรงนี้เส้นศูนย์สูตร นะตรงนี้นะครับ น้ำที่อยู่บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับสังเกตไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะครับ หัวลูกศรนะครับสังเกตที่หัวลูกศรเห็นไหมนะครับบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับหัวลูกศรจะไปทางทิศตะวันตก ตรงเนี้ยนะครับอันนี้ก็หัวลูกศรไปทางทิศตะวันออกอ่าตะวันตกนะครับอันนี้เหนือใต้เนาะนะครับทิศตะวันออกนะครับพัดจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ขั้วโลกเหนือนะครับขั้วโลกใต้ก็เช่นกันนะครับบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับหัวลูกศรของน้ำนะครับจะพัดไปทางทิศตะวันตกกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับ นะครับแบบนี้ ทีนี้นะครับ น้ำนะครับพอมัน พัดมาในทิศทางนี้แล้วนะครับพอมันมาเจอกับพื้นทวีปมันไม่สามารถพัดทะลุทวีปได้เพราะว่าทวีปมันเป็นพื้นดินมันมีขนาดสูงกว่ามหาสมุทรนะครับนอกจากจะเกิดสึนามิขนาดใหญ่นะครับมันถึงจะพัดแล้วก็ทะลุไปทะเลอีกด้านได้นะครับแต่ถ้าทะเลปกติเนี่ยนะครับมันอยู่ต่ำกว่าพื้นทวีปเนาะพอมันเคลื่อนที่นะครับเนี่ยอย่างเช่นบริเวณน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นะครับด้านบนขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับพัดมาเจอทวีปมาเจอ บริเวณทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามอะไรก็ว่าแล้วแต่นะครับบริเวณนี้เกาะฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้นะครับมาเจอพื้นทวีปแน่นอนครับน้ำมันก็จะเบี่ยงนะครับเบี่ยงเส้นทางเรียบชายฝั่งนะครับก็ต้องเบี่ยงขึ้นนะครับต้องเบี่ยงขึ้นเพราะว่า ทิศทางการไหล ของน้ำนะครับมันมาเจอกับพื้นทวีปบริเวณนี้เนาะนะครับมันก็จะไหลเวียนขึ้นไปนะครับเวียนขึ้นไปก็คือละติจูดเพิ่มขึ้นนะครับจากศูนย์องศานะครับจากละติจูดน้อยเพิ่มขึ้นไปที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาเลยนะครับ ขึ้นไปก็ไปเจอบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้มันก็จะเกิดลมขึ้นเช่นกันนะครับบริเวณ สามสิบถึงหกสิบ เนี่ยนะครับมันจะเป็นลมที่ตรงข้ามกับลมตะวันออกนั่นก็คือลมตะวันตกนั่นเองนะครับลมตะวันออกมันมีทิศแบบนี้เนาะนะครับลมตะวันออกมีทิศแบบนี้ นะครับ ลมตะวันตกก็จะมีทิศตรงข้ามครับก็คือพัดแบบนี้ครับลมตะวันตก ละติจูดที่ สามสิบถึงหกสิบ เนี่ยนะครับ จะมีลมที่ชื่อว่าลมตะวันตกครับนะครับมันก็จะทำให้นะครับลมตะวันตกเนี่ยก็จะ จะส่งผลให้ น้ำนะครับน้ำผิวหน้ามหาสมุทรบริเวณละติจูด สามสิบถึงหกสิบ เนี่ยนะครับมันเคลื่อนตัวจากตรงข้ามกับเส้นศูนย์สูตรอ่ะเส้นศูนย์สูตรคือ อ่าพัดจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกนะครับบริเวณละติจูด สามสิบถึงหกสิบ ก็จะพัดจาก ตะวันตกไปตะวันออกนะครับหัวลูกศรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับพัดมาแบบนี้มาเจอพื้นทวีปนะครับมันก็จะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งทวีปลงมานะครับบริเวณนี้นั่นเองนะครับบริเวณนี้นะครับคือบริเวณที่เรือล่มนั่นเองนะครับอ่าสัง อ่าบางคนอาจจะ ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เรือล่มอ่ะนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับเรือล่มมันอยู่ตรงนี้ อ่าพอเรือล่มปั๊บนะครับล่มตรงนี้เนาะมันเคลื่อนที่มาโดนชายฝั่งบริเวณประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เลียบชายฝั่งลงมาแล้วก็เคลื่อนตัวย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปตามนี้แล้วก็จะไปมีรองเท้าบางส่วนไปอยู่บริเวณเกาะฮาวายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าบริเวณเส้นศูนย์สูตรก็เกิดจากลมค้าหรือว่าลมตะวันออกนะครับทำให้ทิศทางของน้ำเนี่ยพัดจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก แต่ถ้าเป็นบริเวณลัติจูด สามสิบถึงหกสิบ นะครับ สามสิบถึงหกสิบ ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับทิศทางของ ลมนะครับทิศทางของลมจะเป็นลมตะวันตกละอันเนี้ยนะครับเป็นลมตะวันตก มันจะพัดทำให้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเป็นไซเคิลนะครับแบบนี้ ทุกที่เลยนะครับ ถ้าเป็นขั้วโลกใต้ก็แบบนี้นะครับเคลื่อนที่มาเจอ พื้นทวีปนะครับก็จะเกิดการเคลื่อนที่จากลัติจูดต่ำไปลัติจูดสูงพอมาถึงลัติจูด สามสิบถึงหกสิบ นะครับก็เกิด ลมนะครับก็เกิดลมตะวันตกขึ้นนะครับ บริเวณศูนย์ถึงสามสิบก็จะเป็นลมค้าหรือว่าลมตะวันออกเนาะนะครับเป็นแบบนี้ พอมาถึง สามสิบถึงหกสิบ นะครับลม ก็จะเกิดลมตะวันตกขึ้นนะครับลมตะวันตกแบบนี้ ทำให้ลูกศรนะครับ ของกระแสน้ำทิศทางของกระแสน้ำเนี่ยมันเคลื่อนจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกไปเจอพื้นทวีปก็เคลื่อนที่กลับเข้าไปที่เส้นศูนย์สูตรเหมือนเดิมนะครับอันนี้ เจอพื้นเจอทวีปก็เคลื่อนที่ ลัติจูดเพิ่มขึ้นมาถึงลัติจูด สามสิบถึงหกสิบ ก็เคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออกไปเจอพื้นทวีปอีกก็เคลื่อนที่กลับไปยังเส้นศูนย์สูตรนะครับเป็นแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ โดยการโดยตำแหน่งของ การหมุนเวียนของกระแสน้ำหลักๆที่มีขนาดใหญ่บนโลกเราจะมีอยู่ทั้งหมดห้านะครับมีการหมุนเวียนของ น้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยอยู่ห้าตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือตำแหน่งแรกก็คือมหาสมุทรอินเดียก็คือฝั่งอันดามันนั่นเองทะเลฝั่งอันดามันของไทยไทยอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ไทยอยู่ตรงนี้นะครับด้านนี้คืออันดามันด้านนี้คืออ่าวไทยนะครับดังนั้นมหาสมุทรอินเดียนะครับก็จะมี เส้นทางการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำนะครับผิวหน้ามหาสมุทรอยู่หนึ่งตำแหน่งอยู่หนึ่งที่นะครับก็คือในซีกโลกใต้เนาะนะครับอยู่ทางด้านซีกโลกใต้เป็นหลักนะครับสำหรับมหาสมุทรอินเดีย ต่อไปนะครับมหาสมุทรที่กั้นระหว่างเอเชียกับอเมริกาอยู่ก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแปซิฟิกตรงนี้ แปซิฟิกเป็นมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเป็นมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดดังนั้นก็จะครอบคลุมทั้งขั้วโลกเหนือนะครับก็จะมีทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนะครับการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือกับแปซิฟิกใต้นะครับแปซิฟิกเหนือก็คือตรงนี้นั่นเอง แปซิฟิกใต้ก็คือตรงนี้นะครับมีสองวงนะครับมีสองวง ของการหมุนเวียนน้ำนะครับ แล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกก็จะกั้นระหว่างอเมริกากับยุโรปนะครับอยู่ ก็จะมีสองวงด้วยกันนะครับก็คือวงแอตแลนติกเหนือกับวงแอตแลนติกใต้เนาะนะครับรวมกันก็จะมีทั้งหมดห้าวงด้วยกันนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ของน้ำผิวหน้ามหาสมุทร ต่อไป อ่ะทีนี้นะครับ มาดูกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นนะครับ จริงๆอันนี้มัน อลองพิจารณาจากภาพเดิมดูก่อนนะครับภาพเดิม อ่ะกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นนะครับพิจารณาง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าน้ำที่เคลื่อนที่จากที่ทีแรกมันอยู่ในเส้นศูนย์สูตรก็คือบริเวณนี้เนาะนะครับ เราเรียนมาแล้วเส้นศูนย์สูตรได้รับความร้อนสูงที่สุดดังนั้นมันจะร้อนที่สุดนะครับน้ำที่ อยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรบริเวณนี้นะครับ มันจะได้รับความร้อนนะครับมันจะได้รับความร้อนพอมันเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับให้ดูที่ลูกศรเคลื่อนที่ขึ้นกับลงถ้าเคลื่อนที่แบบขนานแบบนี้ไม่เอานะครับเส้นนี้มันเคลื่อนที่ขนานกับเส้นศูนย์สูตรไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอานะครับไม่ดูไม่เกิดกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นขึ้นอันนี้ก็ไม่เอาให้มันเคลื่อนที่ขึ้นกับลงเท่านั้นนะครับถึงจะเอาอันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่เอานะครับ แบบนี้ จะเห็นว่าครูไม่ได้กากบาท ลูกศรที่เคลื่อนที่ขึ้นกับเคลื่อนที่ลงอยู่นะครับ ลูกศรที่เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ เนื่องจากมันพัดเอาน้ำร้อนนะครับขึ้นไปละติจูดสูงๆขึ้นไปหาน้ำที่มีความเย็นนะครับเขาจะเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นนะครับครูจะให้เป็นสี กระแสน้ำอุ่นเอาเป็นสี ชมพูนี่ละกันนะครับ สีนี้นะครับลูกศรลูกศรขึ้นนะครับสีชมพู ครูให้เป็นกระแสน้ำอุ่น นะเพราะว่ามันพัดเอาน้ำอุ่นขึ้นไปยังขั้วโลกนะครับเห็นไหมนะครับทีแรกนะครับมันรับความร้อนก่อนจากเส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับจากเส้นศูนย์สูตรเนี่ยรับความร้อนจากแสงอาทิตย์จากนั้นมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปจากละติจูดต่ำๆไปละติจูดสูงนะครับเขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่น จากละติจูดต่ำเนาะนะครับ ไปยังละติจูดสูงนะครับอันนี้คือกระแสน้ำอุ่นนะนะครับ จากละติจูดต่ำไปละติจูดสูงเขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นนะครับ อีกอันนึงนะครับคือกระแสน้ำที่เคลื่อนที่จากละติจูดสูงลงมาอยู่ละติจูดต่ำนะครับน้ำที่อยู่ในละติจูดสูงเนี่ยมันจะได้รับความเย็น ให้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับสีฟ้ามันมองไม่ชัดสีเหลืองนะครับ ตอนที่มันเคลื่อนที่ขึ้นไปละติจูดสูงเนี่ยมันจะสะสมความเย็นจากขั้วโลกนะครับบริเวณนี้สะสมความเย็นจากขั้วโลกจากนั้นมันมาเจอพื้นทวีปมันก็จะเคลื่อนที่จากละติจูดสูงลงมาสู่ละติจูดต่ำนะครับ กระแสน้ำที่เคลื่อนที่จากละติจูดสูงลงมาสู่ละติจูดต่ำเขาเรียกว่ากระแสน้ำเย็นนะครับกระแสน้ำเย็น จะเคลื่อนที่จากละติจูดสูง นะครับไปยังละติจูดต่ำ นั่นเองนะครับ ก็อ่าก็จะเห็นนะครับถ้าเป็นซีกโลกเหนือนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งเนาะเป็นกระแสน้ำอุ่นนะครับ เคลื่อนที่จากละติจูดต่ำไปสูงนะครับจากศูนย์ไปสามสิบไปหกสิบอะไรแบบนี้เขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นนะครับตัวเลขน้อยเคลื่อนที่ไปตัวเลขมากนะครับ เขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเคลื่อนที่จากละติจูดสูงลงมาสู่ละติจูดต่ำเคลื่อนที่จากตัวเลขมากๆนะครับมายังตัวเลขน้อยๆนะครับเขาเรียกว่า กระแสน้ำเย็นนะครับมาดูขั้วอันนี้ขั้วโลกเหนือเนาะนะครับมาดูขั้วโลกใต้กันบ้างนะครับขั้วโลกใต้นะครับก็จะเป็นตรงนี้มันลูกศรมันจะสลับกันนะอย่างงนะครับกระแสน้ำอุ่นจะเป็นตรงนี้นะครับมันจะเคลื่อนที่ลงนะครับมันจะเคลื่อนที่ลงอันนี้ถ้าเป็นขั้วโลกใต้นะครับเพราะว่า ให้เรายึดละติจูด ต่ำไปละติจูดสูงนะครับเป็นกระแสน้ำอุ่นเห็นไหมละติจูดต่ำก็คือประมาณศูนย์ละติจูดศูนย์มายังละติจูดสามสิบหกสิบเนี่ยเขาเรียกว่าจากละติจูดต่ำมายังละติจูดสูงนะครับแบบนี้เขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นนะครับกระแสน้ำอุ่น แต่ถ้าเคลื่อนที่จากละติจูดสูงหกสิบไปหาสามสิบไปหาศูนย์องศาแบบนี้นะครับเคลื่อนที่จากขั้วโลกลงมายังเส้นศูนย์สูตรแบบนี้เขาจะเรียกว่ากระแสน้ำเย็นนะครับกระแสน้ำเย็น อันนี้ก็จะมีกระแสน้ำเย็นอยู่บริเวณนี้นะครับเคลื่อนที่จากสูงไปต่ำอันนี้ก็เคลื่อนที่จากละติจูดสูงไปต่ำนะครับหกสิบไปศูนย์อะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสูงไปต่ำ เคลื่อนที่จากละติจูดต่ำไปสูงก็เคลื่อนที่จากศูนย์เส้นศูนย์สูตรมายังขั้วโลกนั่นเองนะครับนี่เขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นนะครับนี่ก็กระแสน้ำอุ่น แบบนี้นะครับ วงของกระแสน้ำนะครับขั้วโลกเหนือก็จะมีอยู่สองวงเนาะนะครับแล้วก็ขั้วโลกใต้จะมีอยู่สามนะครับ สามการหมุนเวียนน้ำ ผิวหน้ามหาสมุทร นั่นเอง นะทีนี้มาดูภาพที่แบบมันแจกแจงได้ ชัดเจนไม่ใช่ชัดเจนละเอียดนะครับแจกแจงได้ละเอียดเนาะนะครับ เส้นศูนย์สูตรนะครับเส้นศูนย์สูตรก็คือเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้นะครับคือเส้นศูนย์สูตร ตรงนี้ ตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรนะครับอันนี้เป็นหลักเนาะนะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับ ถ้าเคลื่อนที่ออกจากเส้นศูนย์สูตรนะครับลูกศรพุ่งหนีออกจากเส้นศูนย์สูตรจะเป็นกระแสน้ำอุ่นเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นกระแสน้ำอุ่นนะครับอันเนี้ยฮะ พุ่งหนีออกจากเส้นศูนย์สูตรไปเนี้ยนะครับเป็นกระแสน้ำอุ่น เป็นกระแสน้ำอุ่นอันนี้ก็เป็นกระแสน้ำอุ่นนะครับด้านบนนี่พุ่งหนีออกจากกระแสอ่าพุ่งหนีออกจากเส้นศูนย์สูตรนะครับเป็นกระแสน้ำอุ่นเนี่ยอันเนี้ยใช่นะครับ ถ้าพุ่งเข้าหานะครับ ถ้าลูกศรมันพุ่งเข้าหาเส้นศูนย์สูตรก็คือเส้นเหลืองเนี่ยนะครับจะเป็นกระแสน้ำเย็นทันทีนะครับอันนี้เห็นไหมพุ่งเข้าหาเส้นศูนย์สูตรเป็นกระแสน้ำเย็นพุ่งเข้าหาเส้นศูนย์สูตรนะครับเป็นกระแสน้ำเย็นอันนี้ก็พุ่งเข้าหาเส้นศูนย์สูตรครับ กระแสน้ำเย็นเช่นกันนะครับ นะครับถ้ามันพุ่งเข้าหาเส้นศูนย์สูตรเป็นกระแสน้ำเย็นเนาะ แบบนี้นะครับ <coughs> ประมาณนี้ละกันเนาะ